ขายได้ยอดขายประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ย้ำคำเดิมครับช่วงพีค 3-4 หมื่นแต่ประมาณ200 คิว
งั้นช่วงพีคขายได้ขนาดนี้เลย มาแล้วเพื่อนจ๋านี่เส้น angel hair อยู่ข้างใต้ยังไม่อยากทำลายเลยมันสวยอ่ะแล้วก็นี่มันศิลปะอันนี้ไข่กุ้งแต่ที่ซ่อนอยู่ด้านข้างนี่อันนี้ไข่แซลมอนทั้งอันนะ
ใช่ครับ
ให้เยอะอย่างนี้เลยนะ นัวมากกังคนดีไข่ปลากรุบๆเลยอ่ะโอ้ยนี่คือความต่างของเส้นสดกับเส้นทั่วไปคุณกินไปอ่ะคุณถึงจะเข้าใจคุณดูดิเพราะเมื่อกี้เส้นนี่คือทำอยู่ข้างหลังเลยนะไม่มีคำว่าหลวมซอสเนี่ยเข้มข้นเลย
ผมรู้สึกว่าอาหารในโรงแรมราคาค่อนข้างสูงผมเลยรู้สึกว่าถ้าสมมติผมทำอาหารในระดับประมาณนี้ในเกรดเดียวกับโรงแรมเนี่ยแต่ราคาที่มันย่อมเยาลงมาได้และทุกคนสามารถได้ทานผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีตอนนั้นเป็นช่วงที่ออนไลน์มาแรกๆผมเลยเปิดออนไลน์ที่บ้านขายชื่อนี้เลย
ขายดีไหม
ไม่ครับต้องบอกตามตรงเพราะไม่มีใครรู้จักเราเลยไม่มีใครมั่นใจในเราเลย
แล้วไม่เห็นของด้วยขายได้เท่าไหร่ตอนนั้น
เดือนหนึ่งรู้สึกจะ 4-7 จาน
วัน
เดือน
เดือนเลยเหรอ ถุงขยะฮีโร่หนาชัวร์ตัวจริงมั่นใจใช้ฮีโร่ วันนี้ครับสองอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีครับต้องบอกครับตอนนี้ครับตลาดสดธนบุรีเนี่ยกลายเป็นตลาดพรีเมียมไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้บอกว่าเป็นตลาดสดผมนึกว่าเดินอยู่ในห้างนะแล้วแต่ละร้านคือบอกว่าจึงมาอีกหนึ่งร้านที่เราจะพามาในวันนี้ครับสำหรับใครสายเส้นครับสปาเกตตี้ครับนี่เลยครับ Gourmet Pasta สวัสดีครับเขาบอกว่า Gourmet Pasta นี่กำลังเป็นร้านดังในตลาดสดธนบุรีโซนปลาวาฬล็อกที่
S38 ครับ
แต่ความพิเศษของที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะ
ผมเน้นไปที่ตัวเส้นครับตัวเส้นเราจะเป็นเส้นสดทำเองทุกอย่างในร้านเราทำเองหมดเลย
แล้วมันต่างกับไอ้เส้นสำเร็จรูปยังไงครับไอ้เส้นสดเนี่ย
texture ด้วยส่วนผสมของเราวัตถุดิบของเราความคิดของเราดัดแปลงออกมาให้มันเป็นตัวนี้
ปั้นแป้งเองตีแป้งเองนวดแป้งเอง
ทุกอย่างทำเองหมดเลยครับ
คุณมาจากอิตาลีหรือเปล่าคุณเป็นเชฟมาก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เอาละถ้างั้นมาดูเมนูกันสักนิดหนึ่งความ special ของที่นี่มันมีหน้าอะไรท็อปปิ้งอะไรความพิเศษเป็นยังไงครับ
คือร้านเรานะครับเป็นร้านที่ไม่ fix อะไรเลยลูกค้าสามารถเดินเข้ามาแล้วเลือกเส้นเลือกซอสเลือกท็อปปิ้งได้
อ๋อเข้ามางี้ step หนึ่งเลือกเส้นก่อนเส้นที่นี่มีสปาเกตตี้ angel hair fettuccine farfalle penne foci squid ink beetroot เส้นเยอะมากนะเลือกเส้นก่อนแล้วก็มาเลือกซอสจะเอาพริกแห้งกระเทียมผัดฉ่าเพสโต้มะเขือ homemade ครีมซอสคาโบนาร่าโอ้โหเยอะมากครีมมันกุ้งเลือกเองเลย
ใช่ครับ
ปกติเวลาเราไปมันจะมีเมนูมาให้อันนี้เลือกได้เลือกอย่างละครึ่งได้ไหม
ใช่ ตัวซอสไม่ได้แต่ตัวท็อปปิ้งได้ครับ
ท็อปปิ้งค่อยมาเลือกได้ท็อปปิ้งเนี่ยมีเนื้อบดผักขมกุ้งนู่นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีกั้งด้วยเหรอ
ครับผม
หมึกกระดอง
ใช่ยิงตรงมาจากสุราษฎร์เลยครับ
คุณเป็นคนสุราษฎร์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ถามอะไรไปไม่โดนสักอันหนึ่ง ดังนั้น Gourmet Pasta เลือกเส้นเลือกซอสเลือก Topping แต่นอกเหนือจากนี้ก็คือมีพวกสเต็กมีพวกอะไรก็แล้วแต่
เลือก Topping ใช่ครับ
แพงหรือเปล่าราคาจานนึงเนี่ยออกมา
เริ่มต้น90 บาทครับ
ต้องอย่าลืมนะเพื่อนๆเราอยู่ในตลาดสดแต่90 บาทนี่คือถูกมากนะ
มันเป็น90 บาทที่เป็นเส้นสดแล้วเกรดวัตถุดิบคือเกรดเดียวกับโรงแรมที่ขาย
กว่าเส้นสดจะออกมาได้คุณใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ถ้าเราตีเป็น portion ใหญ่นะปัจจุบันก็ 15-20 นาที
ความยากของการทำเส้นสดมันคืออะไรครับ
เทคนิคในการทำครับอุณหภูมิถ้าอยากรู้ผมแนะนำให้ลองมาทานแล้วจะเข้าใจเอง
al dente
แล้วแต่เลือกบางคนชอบ al dente บางคนชอบอีกแบบ
แต่ว่าอันนี้คือพูดง่ายๆว่าสูตรนี้คือมาตรฐานเชฟเลย
เป็นมาตรฐานผม
อันนี้คือเป็นสูตรของเชฟกัน
ใช่ครับ
งั้นจริงๆวันนี้คุณไม่ได้มาแค่ซื้อสปาเกตตี้จากร้านทั่วไปนี่คือสปาเกตตี้สูตรของเชฟกันโดยเฉพาะเอาละมาจิ้มกันเลยดีกว่าจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงหนึ่งผมเลือกเส้นก่อนเลย
ใช่ครับ
angel hair ครับซอสเราก็เลือกตามนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ครีมมันกุ้งครับ
ได้ครับ
แล้วผมใส่เอาเป็นงั้นถ้าครีมมันกุ้งผมใส่กั้งเงี้ยอร่อยไหม
ได้ครับ
แล้วใส่อะไรได้อีกครับ
ผมแนะนำเป็นตัวไข่แซลมอนแล้วกัน
ไข่แซลมอน
เอาจุกๆไปเลย
จุกๆไปเลยมาลองดูหน่อยมาแล้วอุ้ยน่ากินมากบอกเพื่อนตรงนี้ก่อนนะนี่ปกติถ้าคุณจะซื้อเดินกลับบ้านเนี่ยคุณกินจานกระดาษแต่บางคนถ้าเกิดว่าไม่ joy กับจานกระดาษคุณขอเป็นจานกระเบื้องได้
ได้ครับแต่ต้องเอามาคืนนะฮะ
สวยๆ แต่ต้องเอามาคืนนะสวยการจานสวยเอากลับบ้านดีกว่าเริ่มมาผมต้องบีบไหมอันเนี้ย
อันนี้ถ้าเลมอนลูกค้าบางคนชอบทานเปรี้ยวสามารถขอเพิ่มได้
ขอสัก30 ลูกเอากลับบ้าน นี่ขออนุญาตบีบปั๊บมาแล้วเพื่อนจ๋านี่เส้น angel hair อยู่ข้างใต้นี่ครีมที่ผมสั่งไป
ใช่ครับ
ครีมมันกุ้งนะ
ครีมมันกุ้ง
ยังไม่อยากทำลายเลยมันสวยอ่ะแล้วก็นี่มันศิลปะคุณไปกินในร้านอาหารจานนี้เท่าไหร่
น่าจะมี800 ถึง 1,000อ่ะ
ถูกว่าอันนี้ไข่กุ้งแต่ที่ซ่อนอยู่ด้านข้างนี่อันนี้ไข่แซลมอนทั้งอันนะ
ใช่ครับ
ให้เยอะอย่างนี้เลยนะ
ระวังร้อนนะ
นัวมากกังคนดีไข่ปลาซุบๆเลยอ่ะโอ้ยนี่คือความต่างของเส้นสดกับเส้นทั่วไปคุณกินไปอ่ะคุณถึงจะเข้าใจคุณดูดิเพราะเมื่อกี้เส้นนี่คือทำอยู่ข้างหลังเลยนะ
ใช่ครับ
10 นาที15 นาทีนี่คือเสร็จแล้วนะอันนี้คือเรียกเส้นสดนะ
ตามเวลาจริงจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน7 นาที
เสร็จเลย ไม่มีคำว่าหลวมซอสเนี่ยเข้มข้นเลยเส้นสดเนี่ยtexture มันต่างนะมันจะมีทั้งความนุ่มนะแต่มันก็จะมีความไม่เละของมันนะเอาง่ายๆอร่อยมากินเองจบเรื่องกั้งเนี่ยนะเหมือนว่ายน้ำอยู่ในปากเกินไปไหมแต่อย่างที่เรามาถามกันนิดหนึ่งย้ำอีกทีครับวันวันหนึ่งเนี่ยขายได้ยอดขายประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ย้ำคำเดิมครับช่วงพีค 3-4 หมื่น
ถ้าสมมุติว่าเอาจานละ100 3-4 หมื่นนะสมมุติว่าจานละ100วันหนึ่ง30,000คนมาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ200 คิว
200 คิวนะ 300คิวนะช่วงพีคนะย้ำอีกทีนะช่วงพีคอย่ามาพิมพ์อะไรมั่วๆนะ
ช่วงพีคนะช่วงพีคนะ <laughs>
นั้นช่วงพีคขายได้ขนาดนี้เลย แต่จุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะมาทำอันนี้เชฟทำอะไรมาก่อนครับ
เคยเป็นเชฟอาหารอิตาเลียนครับแล้วก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นด้วย
โดยตรงเลยสิแล้วทำไมเราไม่เป็นเชฟอยู่ตามโรงแรมต่อครับ
ใช่ ผมรู้สึกว่าอาหารในโรงแรมราคาค่อนข้างสูงผมเลยรู้สึกว่าถ้าสมมติผมทำอาหารในระดับประมาณนี้ในเกรดเดียวกับโรงแรมเนี่ยแต่ราคาที่มันย่อมเยาลงมาได้และทุกคนสามารถได้ทานผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดี
แล้วทำไมเราไม่ไปเปิดร้านอาหารเป็นร้านอาหารอิตาเลียนจริงจังเลยทำไมถึงเลือกมาเปิดในตลาดครับ
หนึ่งเลยตัว budget ของผมไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขาผมเริ่มจากสิ่งที่มันเล็กๆจากเงินที่เรามียอมรับตรงๆว่าร้านแรกผมทุ่มหมดหน้าตักเลยเท่าที่ผมมี
ลงทุนไปเท่าไหร่
ร้านแรกผมลงไปประมาณเกือบแสนได้อยู่
แล้วร้านนี้ไม่ใช่ร้านแรก
ร้านนี้คือร้านที่สอง สาขาที่ 2 สาขาแรก
ร้านแรกลงทุนไปเกือบแสนเป็นไงครับ
ใช้คำนี้ร้านแรกนั่นคือสาขาแรกที่ผมเปิดนั่นแหละ
ผลตอบรับเป็นไงครับ
ผลตอบรับดีมากเลยครับเคยรอคิวกันถึง2 ชั่วโมงนั่นเรื่องจริง
2 ชั่วโมงเลยเพื่อได้ทานเลยแล้วก็เลยขยับมาเป็น
ใช่ ขยับมาเป็นสาขา 2 คือที่นี่ใหญ่ขึ้นสเปคใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ตอนที่เชฟออกจากโรงแรมอะผมถามหน่อยนะจริงๆอยู่โรงแรมอะชีวิตก็น่าจะมีเงินทุกอย่างมั่นคงอยู่แล้วออกมาทำอย่างเงี้ยไม่เสี่ยงหรอ
เสี่ยงเนี่ยดีท้าทายตัวเองดี
เสี่ยงดี เราไม่กลัวว่าแบบเราเป็นเชฟอยู่ในโรงแรม5 ดาวออกมาทำแล้วกลายเป็นขายไม่ได้มันเสียทั้งความน่าเชื่อถือเสียทุกอย่างเลยนะแต่ตอนที่เราออกจากโรงแรมเนี่ยเราก็มาเปิดร้านเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับตอนนั้นเป็นช่วงที่ออนไลน์มาแรกๆผมเลยเปิดออนไลน์ที่บ้านขายชื่อนี้เลย
ขายดีไหม
ไม่ครับต้องบอกตามตรงเพราะไม่มีใครรู้จักเราเลยไม่มีใครมั่นใจในเราเลย
แล้วไม่เห็นของด้วยขายได้เท่าไหร่ตอนนั้น
เดือนหนึ่งรู้สึกจะ 4-7 จาน
วัน
เดือน
เดือนเลยเหรอ
ด้วยการที่เราไม่เป็นโซเชียลเราไม่เป็นธุรกิจเราไม่เป็นอะไรเลยเราก็ขายไปแบบร้านทั่วไปเหมือนอาหารตามสั่งและไม่มีใครรู้จักเรา
ไอตอนนั้นน่ะคิดไหมว่ากูกลับโรงแรมดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่คิดเพราะว่าเราออกมาแล้วเราจะไม่กลับไปไม่ใช่ว่าเรากลับไม่ได้นะครับเรากลับได้แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่กลับเราต้องไปให้สุดทางของเราก่อน
ดังนั้นหลังจากที่ทำออนไลน์ก็เลยเริ่มต้นมาเปิดเป็น
เปิดเป็นร้านแรกที่สาขาฟู้ดวิลล่า
ฟู้ดวิลล่าลงทุนเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ใช่ราช เกือบแสน
อันนั้นคือมีเงินเตรียมลงทุนอยู่แล้วเหลือนั้นหมดหน้าตักเลย
หมดหน้าตักเลยครับ
ไม่คิดว่ามันจะแบบไม่ turn กลับมาหรือว่าขายไม่ได้เหรอ
มันถอยไม่ได้อะพี่
วัดดวงเลยเหรอแต่ผลตอบรับกลับมาคือ
วัดดวงเลยครับ ดีผมอยากตีความคำว่าอร่อยมากกว่าถ้าผมอยู่ในโรงแรม5ดาวคำว่าอร่อยของลูกค้าจะมาจากโรงแรม5ดาวแล้วพอมีการมาโปรโมทหรือมีการอะไรอ่ะมันคือเป็นแค่คำพูดแต่ถ้าผมเอาความอร่อยจากโรงแรมอ่ะออกมาหาลูกค้าข้างนอกลูกค้าจะได้ความอร่อยจริงๆที่ไม่ใช่คำพูดเฉยๆ
ความอร่อยที่จับต้องได้ในราคาที่เข้าถึงได้
ใช่
ไม่ต้องผ่าน5ดาวแต่การันตีจากเชฟกันมาก่อนเลย
อร่อยเขากับอร่อยผมอาจจะไม่เหมือนกัน
คุณต้องมากินเองและที่สำคัญคุณเลือกเองนะผมย้ำนะร้านนี้นะเลือกเสร็จถ้าคุณเลือกได้ดีเชฟจะบอกคุณเลือกได้ดี ถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้ไม่ถูกต้องเชฟจะถามว่าคุณแน่ใจนะ
ถ้าแน่ใจเราทำ
ถ้าคุณแน่ใจเชฟทำให้ได้อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งเลือก budget ได้เลือกเส้นได้เลือกซอสได้เลือกท็อปปิ้งได้เลือกความอร่อยเป็นของตัวของคุณเองเอาละโปรโมทกันหน่อยร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับเชฟ
ร้านนี้ตั้งอยู่ตลาดสดธนบุรีครับโซนปลาวาฬ S38
เปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
9:30 ถึง 2 ทุ่มครับ
มาเจอเชฟทุกวันไหม
บางวันช่วงนี้ผมกำลังตีแบรนด์ทำแฟรนไชส์อยู่
ตั้งใจว่าจะขายแฟรนไชส์เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นน่าจะประมาณหลักหมื่นไม่เกิน 70,000
ได้อะไรบ้าง
จะได้เป็นสเปคประมาณนี้เลยแต่เป็นแค่พาสต้าอย่างเดียวนะครับด้วยราคาด้วยวัตถุดิบมันจะเป็นอีกสเปคหนึ่งแต่ตัวซอสตัวเส้นยังเป็นสดเหมือนเดิม
แปลว่าถ้าเกิดคุณขายที่ตลาดแถวบ้านคุณคุณอยากได้มาตรฐานแบบ Gourmet Pasta ทำแบบนี้ได้
ใช่ครับ
70,000 กว่าบาทแต่รอเปิดเมื่อไหร่ครับ
น่าจะประมาณอีกสักเดือน2เดือนน่าจะลงตัวเรียบร้อย
สนใจอยากติดตามติดต่อได้ที่ไหนครับ
เพจ Gourmet Pasta ก็ได้ครับ
มาที่นี่เลยครับ Gourmet Pasta แล้วถามเชฟกันก่อนเลยวันนี้เนี่ยเชฟเรามีให้แล้วเป็นอีกหนึ่งช่องทางอาชีพถ้าคุณอยากได้สูตรแบบนี้มีความแตกต่างอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งเชื่อเวลาคุณจะลงทุนอะไร คุณมากินก่อนฝากเชฟนิดนึงสำหรับบางคนอาจจะเป็นเชฟหรือรักการทำอาหารอยู่แต่ยังกล้ากล้ากลัวกลัวมีความกังวลไม่กล้าที่จะออกมาเปิดร้านของตัวเองเชฟให้กำลังใจหน่อยครับ
ถ้าคุณมีความรักในการทำอาหารคุณทำต่อไปครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังอยู่ใน comfort zone ตัวเองอ่ะคุณจะไม่ได้ไปไหนเลยคุณลองก้าวออกมาสักนิดนึงเสี่ยงอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วคุณจะโตได้มากกว่าเดิมขอฝากคำหนึ่งเป็นคำที่อาจารย์ผมสอนไว้หัดมีเท้าเป็นของตัวเอง
หมายความว่า
อย่าไปเดินตามรอยใครให้เราฉีกออกมาเลย
ดังนั้นสมมุติคุณเดินเข้ามาในตลาดสดธนบุรีเขาเดินทางนี้คุณเดินข้างๆเลย
เดินทางนี้เจอร้านผมครับเดินข้างๆไม่เจอฮะ
<laughs> เลือกทางเดินที่เป็นของเราเองคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้และเพื่อนครับนี่คือ Business 2X ครับรายการที่ตามหาคุณที่ทำมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าเพื่อสำเร็จมากกว่าคนอื่นเป็นอย่างน้อย2เท่า และสำหรับนักธุรกิจหัวใจฮีโร่อย่างเชฟนะครับวันนี้นะครับรายการ Business 2X ของเราขออนุญาตมอบนี่เลยครับเป็นกล่องเซ็ตถุงฮีโร่นะครับและถุงขยะฮีโร่รุ่นหนาพิเศษถุงนี้ครับต้องบอกเลยว่าเหมาะมากกับคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารครับเพราะว่าเจ้าถุงนี้นะครับทั้งทนเหนียวคุ้มครับรับประกันถุงไม่รั่วมั่นใจไร้กลิ่นเหม็นและที่สำคัญนะครับผลิตจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเกรด A ถ้าถามว่าหนาขนาดไหนต้องบอกเลยนะครับว่าหนากว่ามาตรฐานถึง3เท่าซึ่งไอเชฟเนี่ยได้เอาถุงขยะไปใช้อันนี้มอบให้เชฟเอาไว้ใช้กันเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ฮีโร่